ที่จริงแล้วผมไม่เคยคิดว่ามันจะมาไกลขนาดนี้ แต่นี่มันก็นานมาพอสมควรแล้วนี่นะ ตั้งแต่คลิปแรกที่ผมเริ่มทำ ผมไม่ได้คิดอะไรอย่างอื่นเลย นอกจากมันว่าง ไม่ใช่ จริงๆแล้วผมอยากให้ทุกคนได้บันเทิงแล้วก็สนุกกับสิ่งที่ผมทำ ตั้งแต่วันแรกจนวันนี้ ผมก็ยังคิดเหมือนเดิม ไม่ใช่แค่การเล่นเกมอย่างเดียว แต่ผมอยากเห็นทุกคนได้หัวเราะ ถ้าได้ลองสังเกตดีๆแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเกมหรือรายการที่ทำลงไป ทั้งหมดนี้ก็เพื่อให้คนดูได้รับความสุขเท่านั้น ผมเป็นคนชอบอ่านคอมเมนต์มาก และนี่คือสิ่งที่ผมได้ ทุกเสียงหัวเราะและกำลังใจที่ผ่านมาผมได้รับมันมาตลอด ถึงแม้ว่าทุกวันนี้จะเป็นไปได้ยากที่ผมจะได้อ่านทุกคอมเมนต์ แต่บอกเลยว่าส่วนใหญ่มันก็ผ่านตาของผมมาแล้วทั้งนั้น ดวงตาสีแดง character ที่มีคนคิดขึ้นมาให้จำไม่ได้เหมือนกันว่ามันเริ่มแดงตั้งแต่ตอนไหน รู้ตัวอีกทีมันก็แดงทุกภาพแล้ว ผมรู้สึกรัก fan art ทุกรูปที่ทุกคนวาดให้ ขอบคุณจริงๆครับ ตัวเลข 400,000 นั้นมันอาจจะไม่ได้บอกเราว่าเราประสบความสำเร็จแล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่มันบอกให้ผมรู้ก็คือ ผมมาได้ไกลขนาดไหน และมันก็ยังคงไปได้ไกลขึ้นเรื่อยๆ ตามจำนวนเลขที่เพิ่มขึ้น นั่นหมายความว่าจะมีคนที่รักผมมากขึ้นไปอีก และผมเองก็จะรักพวกเขาทั้งหมดเช่นกัน เขิน ไม่รู้ว่าเริ่มจำชื่อผมได้ตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่ขอให้จำตลอดไป ไม่รู้ว่าเริ่มดูผลงานผมแต่เมื่อไหร่ ก็ขอให้ดูต่อไป แต่ถ้ารู้ตัวว่ารักผมเข้าไปแล้ว ขอให้อย่าเลิกรักแล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกๆ sub ที่ทำให้ผมมาถึงจุดๆนี้นะครับ รู้สึกดีใจแล้วก็อยากขอบคุณทุกคนจริงๆครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อน See you again this day เจอเปิดอ้าว ไฟมาดับอะไรตอนนี้ ยังไม่ได้ save เลย <laughs> ชีวิต เอ้ยนี่มันใครวะ นั่งคนเดียวแบบนี้ อยากได้เพื่อนนั่งไหมล่ะเอ้ย จะมาโรแมนติกอะไรไม่เกี่ยวกับคลิปเลย เอาละครับก็ขอขอบคุณ thank you อาริกาโตะโคมงวะคนนิจิวะเอาอีอะไรก็ว่าไปนะครับ ทุก sub ทุกไลค์ทุกคอมเมนต์เลยครับตามองไปไหนแล้ว <laughs> จริงๆการบังคับตัวละครใน The Sims นี่ก็ทำยากเหมือนกันนะครับเนี่ย คือแบบไม่ค่อยได้ดั่งใจเท่าไหร่ โอเคทำแค่นั้นแหละ เดี๋ยวก็ไฟดับระหว่าง save อีกงานหยาบเลย บ๊ายบาย